ถึงเวลาตัดแล้วนะครับ นี่มาแล้วนะครับ รอบที่แล้วนี่แบบโอ้โหไม่เพียงพอนะครับ แล้วก็รอบนี้ก็ดูว่าจะไม่เพียงพอ <laughs> ทำกี่รอบก็ไม่เพียงพอ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับคลองเข้น้อยฟาร์มชาแนลนะครับ วันนี้มาจากคลิปตัดคะน้าอีกเช่นเดิมนะครับนู่นน้องพีชเช่นเดิมนะครับ น้องพีชก็จะเป็นคนตัดโอ้ยดูดูดูผีเสื้อเพื่อนๆเห็นผีเสื้อไหม <laughs> นี่นะครับผีเสื้อบินสวยงาม เมื่อกี้นี้ประชดผีเสื้อนะครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องผีเสื้อนี่แหละเพื่อน <laughs> ว่ามันเกี่ยวอะไรกับคะน้านะครับ ไปหวัดดีน้องพีชก่อน น้องพีชสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กี่เจ้าน้องพีชหลายเจ้าเลยใช่ไหม
หลายเจ้าเลยครับ
แต่ละเจ้าก็สองโลสามโลใช่ไหมพีช
ใช่ครับ
แหมโอ้โหตัดทีเหมือนเหมือนจะไม่พอนะพีชโอ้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 
เหมือนจะไม่พอ
เฮ้ยน้องพีชโชว์หน่อยดิ ขอต้นใหญ่ๆโชว์โอ้ยเพื่อนๆขออภัยด้วยนะ ผมเป็นร้อนในเจ็บปาก เออเอาน้องพีชถือนะ เอ้ยเหมือนรอบที่แล้วไหมพีช
เหมือนรอบ
รอบที่แล้วสวยกว่า
รอบที่แล้วสวยกว่า
แต่รอบนี้ตอนกินทำไมเหมือนจะฟิน
จะฟินกว่าครับ
<laughs> ฟินกว่าเหมือนกัน เหมือนกับว่า คือมันช่วงช่วงที่ทำรอบนี้นะพีชฝนตกเหมือนกับ มันก็ตกไม่เยอะ แต่เวลาฝนตกหรือว่าอากาศเปลี่ยนทีไรช่วงมันมันเปลี่ยนเข้าฤดูร้อนเนาะน้องพีชเนาะ
ดักแด้หนอน
นี่ไงเราจะคุยกันเรื่องนี้แหละ
นี่ครับ
ไหน โอ้เพื่อนๆเห็นชัดนี่นี่นี่ผมจะคุยเรื่องนี้แหละ อันนี้เขาเรียกว่าหนอนอะไรน้องพีช
หนอนดักแด้
มันเกิดจากอะไรฮะ
ผีเสื้อไข่ วางไข่
ผีเสื้อวางไข่อีตัวหนอนนี้กินไม่ได้หรอกน้องพีช
กินไม่ได้ครับ
แล้วเขากินใบมันไหม
กินครับ
กินใบเหมือนกันที่เห็นแหว่งๆนี่ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะลองลองขอเด็ดใบแหว่งๆให้เพื่อนดู
โอ้นี่ก็มี
เดี๋ยว ผมขออนุญาตวางหนอนน้อยตัวนี้ก่อนนะ
นี่ครับ
อ๋อมีเกือบทุกต้นเลยนะน้องพีช
เกือบทุกต้นเลยครับ โอ๊ยขาด
<laughs> เขากินใบแล้วใบใบเขาเป็นรูแบบไหน
เขากินใบ ใช่ครับ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องพีชสาธิตอุ้ยหายากขนาดนั้นเลยเหรอหนอนเยอะมากแต่ทำไมไม่มีรู
นี่
<laughs> ไหนตรงไหนอย่างนี้ใช่ไหม
ปลายใบแบ่งเลย
เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเขากินอย่างนี้เลย แต่ลูกค้าไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสครับชอบ
ลูกค้าบอกว่าชอบ <laughs> เพราะเราเป็นผักอินทรีย์ไงเพื่อน วันนี้อะ คุยยืดยาวน้องพีชจะชวนเพื่อนๆคุยเรื่องว่าทำยังไงไม่ให้เกิดหนอน แล้วถ้าเกิดหนอนแล้วต้องทำอย่างไร เนาะ
ใช่
หลายๆท่านเขาบอกว่าปลูกคะน้าเนี่ยยาก ยากตรงนี้แหละตรงที่มันเป็นป่องๆช่องๆรูๆ <laughs> แต่ถ้าคะน้าอินทรีย์หายห่วงนะ เพราะว่าลูกค้าชอบเนาะ
ใช่ครับ
เขาคือสัญลักษณ์ของการไม่
ใช้สาร
ใช้สารเคมี โอ้โหเฮ้ย มันตัดเป็นกองอย่างนี้มันน่ากินมากเลยอะพีท นี่ อย่าได้ซีเรียสนะ ถ้าเราเป็นอินทรีย์เนาะ เออแบบมีบ้างแมลงบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะ แต่ทีนี้วันนี้จะ
อุ้ย ไปห้ากิโลพอ
โอ้ยเจ็บปาก <laughs> อ่ะน้องพีทหอบไปเดี๋ยวเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยแล้วก็เดินตามน้องพีทไปด้วย น้องพีทจะเอาไปชั่งตาชั่งก่อนนะครับ ก็คือทำยังไงไม่ให้เกิดหนอนนะฮะ แล้วก็เอ่อดูแลคะน้ายังไงไม่ให้เอาอย่างนี้หนอนนั่นแหละเป็นเป็นตัวที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเอ่อถ้าพูดถึงแมลงอื่นๆ ก็เคยเคยมีเกษตรกรเหมือนกันนะครับ บอกว่าเพลี้ย เขาเรียกว่าหมัดดินใช่ไหมพีท
หมักดิน
หมัดดินจะเยอะอ่ะดูตาชั่งหอบนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่
โลโลครึ่ง
อ่าโลครึ่งนะ วางไป วันนี้ส่งเยอะมากนะครับ ส่งทั้ง เอ่อลูกค้าประจำที่อยู่ที่ที่ตำบลท่าพลอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็วันนี้เราส่งที่เข้าไปในเมืองในราชภัฏด้วยเนาะ
ใช่ครับ
หลายเจ้าเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปแปลงคะน้าต่อที่เห็นเป็นสลัดนะเพื่อนๆไม่เข้าเรื่องสักทีนะตอนนอน <laughs> สลัดนี้เดี๋ยวผมจะมาชวนคุยวันหน้านะครับ วันนี้ดูเรื่องหนอนคะน้าตรงนี้ดีกว่านะเพื่อนๆ เอ่อ คือ จะพูดยังไงดี ถ้ามันเป็นหนอนแล้วอ่ะถ้าเราเป็นอินทรีย์อ่ะเพื่อนๆส่อง นะครับใต้ใบเขาอ่ะใช้ไฟส่องตอนคืนน้องพีทก็มาส่องนะแต่ทีนี้ก็บอกเอ๊ะเห็นหนอนชัดเจนขนาดนั้นแต่ทำไมใบคะน้าเรายังสวยอยู่เออเพราะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราสร้างความลำบากให้เขาเพื่อนๆ คือสร้างความลำบากหมายความว่า
ก่อน
มัน
กินลงไป
มันไม่เหมาะกับการกินน่ะคือตัวหนอนเขาลงได้ก็จริงโอเค แต่เวลาเขาจะกินใบคะน้าจริงๆอ่ะเขากลับมีความรู้สึกว่าเขาเคี้ยวไม่เขาเคี้ยวไม่ได้ ทำไมใบคะน้าเรามันแข็งแรงมากเลย ตัวหนอนแบบอ๋อ ทำไม คะน้าเจ้านี้แข็งจังอะไรเงี้ย <laughs> สำหรับตัวหนอนนะแต่ถ้าเป็นมนุษย์เราน่ะถ้าได้ลงผัดนะเพื่อนโดนน้ำมันหอยโดนอะไรอย่างเงี้ย มัน มัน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 ไม่แข็งเนาะพีทมันอ่อนมันหวานมันกรอบเรากินได้ตั้งแต่โคนนะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย คืออะรอบนี้อาจจะมีลอกนิดหน่อยเนาะพีทเนาะ
ครับ
ปอกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถามว่าเอ้าแล้วทำไมคะน้ารู้ได้ไงว่า คะน้ามันแข็งไปสำหรับตัวหนอนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเห็นไหมเพื่อนๆก็เห็นหนอนแล้วเนาะในในต้นคลิปอะนะที่น้องพีทเขา เขาโชว์นะแต่ มันก็ทำลายใบค่อนข้างน้อยมากเพราะว่าเขากัดได้น้อยเพราะว่าเราทำให้คะน้าแข็งแรงไงเพื่อนๆวิธีการทำให้คะน้าแข็งแรงคืออะไร การเตรียมดินนะครับ เตรียมดินตั้งแต่ต้นเลยนะครับ มีการฉีดไตรโคเดอร์มาแล้วก็ปรุงดินไว้นิดนึง การใช้ปุ๋ยพืชสดเตรียมดินเอาลงไว้ก่อนตั้งแต่ต้น ทีนี้เวลาเรา เอ่อเอาผักมาเนี่ย มันก็จะทำให้เอาผักมาลงอ่ะ ผักเขาก็จะเหมือนกับว่าไม่โดนเชื้อโรค แล้วก็ร่างกายของผักอ่ะ เอาใช้คำว่าร่างกายนะ จะได้เห็นภาพ ก็จะแข็งแรงนะครับ พอแข็งแรงปุ๊บ เราใส่ปุ๋ยทางดินลงไป หมายถึงปุ๋ยที่เราหมักเองนะ ปุ๋ยพืชสดนะ อุณหพิษตัดใหญ่เลยนึกว่าเกี่ยวข้าว <laughs> ทีนี้ก็ ใส่ปุ๋ยลงไป แล้วก็เราลดน้ำหมักทุก ห้าถึงเจ็ด วันเนาะพีทเนาะ
ใช่
ห้าถึงเจ็ด วัน แล้วก็ฉีดพ่นด้วยฮอร์โมนต่างๆนะครับ โอ้น้องพีทตัดมันมากเลย เนี่ยทำอย่างเงี้ยฮะ ผักเราก็แข็งแรง ทีนี้วันหนึ่งพอมีผีเสื้อตัวน้อยสวยงามเมื่อกี้นี้นะน้องพีทบินมาน่ะเขามาวางไข่น้องพีทเนาะ
ใช่ครับ
มาวางไข่ปุ๊บ ถ้าเราไม่อยากให้ผีเสื้อบินมา บินมาตอม น้องพีททำไง ฉีดพ่นตัวสมุนไพรและแมลงที่เราหมักสูตรไหนก็ได้เนาะ สูตรสะเดาก็ได้
ใช่ครับ
สูตรปาล์มโลกก็ได้ เราทำมาให้ละ สูตรยาแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ น้ำสมุนไพรฉุนๆ เอ่อ พวกใบน้อยนา หรือว่าสะดงสะเดาอะไรอย่างเงี้ย เราหมักได้นะครับ บางท่านก็ต้มได้อะไรได้ บอระเพ็ดอย่างเงี้ยฮะ ฉีดบ่อยๆนะครับ ทุก ห้าถึงเจ็ด วัน ตัวผีเสื้อหรือแมลงต่างๆ ที่จะมาวางไข่ พอเขาได้กลิ่นเขาก็ ไม่ คือเขาไม่ชอบเนาะพี่เนาะเขาก็จะไม่ค่อยวางไข่
ไม่ชอบ
แต่ถ้าตัวไหนที่วางไข่แล้ว เขาก็จะพัฒนาเป็นตัวหนอน อย่างที่เราเห็นกันเนาะพีท
ใช่ครับ
แต่ทีเนี้ยก่อนที่เขาช่วงที่เขาวางไข่อ่ะ เราทำให้ไข่เขาฝ่อได้เหมือนกันนะพีท
ใช่
โดยใช้ของเราจะใช้เอ่อสูตรปรามโลกเนาะ สูตรที่มีเหล้าแล้วก็น้ำส้มสายชูเป็นตัวหลักนะ เพื่อนๆไปย้อนดูในคลิปนะ หรือว่า เอ่อผมอาจจะ ไปค้นให้แล้วเดี๋ยวแปะแปะลิงก์ในคอมเมนต์ให้เพื่อนๆเนาะพีท เออสูตรปาล์มโลกกับสูตรยาแรงเนาะ
ใช่ครับ
หรือว่าท่านไหนที่เอ่อใช้ เอ่อมีเมทาไลเซียม ก็ใช้ได้เนาะ แต่ถ้าเป็นหนอนแล้วล่ะทำไง ช่วงนี้เราเราเราส่องแล้วก็ เก็บเอาเนาะพีทเนาะ
ใช่ครับ
เก็บเอา เราเราไม่ใช้ยาฆ่า แต่ถ้าถามว่าเรามันมีตัวฉีดที่จะฆ่าหนอนได้ไหม มันมีเหมือนกันนะน้องพีท
มี
ไอ้พวก บี ที หรือว่าบิวเบเรียนะครับสองตัวแต่ทีนี้เรายังไม่ได้หมักเลยอะ นี่ขนาดเราไม่ฉีดสองตัวนี้นะคะน้าเราค่อนข้างอ๋อน้องพีทมันไปโน่นละมันไปมันไปช่างอีกวันนี้หลายเจ้า <laughs> เนี่ยนะครับ ตัวหนอนเขาก็จะ แต่ทีนี้ปัญหาคือบางครั้งเขาไม่ตายเดี๋ยวนั้นไงเพื่อน วิธีการก็คือสู้ทำให้เขาเนี่ย เออ กินลำบากดีกว่า โดยการที่โดยการที่ทำให้ผักเราแข็งแรงแต่ต้นนู่นผีเสื้อบินนี่เห็นเลยทำผักให้แข็งแรงแต่ต้นหนอนน้อยถึงจะพัฒนาเป็นตัวหนอนได้ สมมติว่า พอเขาพัฒนาเป็นตัวหนอนละเขากินลำบากเนาะน้องพีทการทำลายเข้าทำลายของต้นพืชของตัวหนอนก็จะน้อยเนาะผลเสียหายก็จะน้อยเนาะพีท
ใช่ครับ
แต่ก่อนหน้านี้ฉีดไอ้ตัวนี้ดีกว่าปาล์มโลกที่ผมบอกอะนะถ้าไปโดนไข่เขาอะไข่เขาจะฝ่อหนอนเราก็จะน้อยลงลดลดจำนวนประชากรที่จะทำให้เกิดหนอนน้อยลงดีกว่านะครับแล้วก็มีอีกปัจจัยหนึ่งนะเพื่อนๆเดี๋ยวน้องพีทมาเดี๋ยวให้ให้ให้เลือกให้ดูว่าน้องพีทหว่านอะไรลงไปใน แปลงคะน้านี้เห็นบอกว่าเขามีผักชีนะครับนี่เดี๋ยวแถวนี้มีไหม <laughs> ผมก็ตาไม่ดี นี่ เพราะว่าตัวตัวผักชีนะครับคือแมลงพวกนี้ถ้าได้กลิ่นของผักชีอ่ะเขาก็บินโฉบเฉียนเฉียนหนี <laughs> นะครับคือเขาไม่ชอบกลิ่นนั่นแหละเพื่อนๆเพราะฉะนั้นน่ะผักชีอ่ะหว่านแทรกเข้าไปนะครับได้กินด้วยนะครับยิ่งเอาไปใช้ในชุดเมี่ยงปลาเผานะผักชีของเข้น้อยฟาร์มนะเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยเพื่อนๆขาดไม่ได้เพราะว่า ไปซื้อเขานะของท้องตลาดนะซื้อผักชีมาแช่ไว้หนึ่งคืนเนาะแต่ว่าเราใช้ไม่หมดเราแช่ไว้หนึ่งคืนเน่าครับเน่ายูเรียเยอะ แต่ถ้าของเราโอ้โห แช่น้ำไว้เป็นอาทิตย์ยังไม่เน่าเลยน้องพีทที่บอกว่าหว่านผักชีแทรกไว้อะมีโชว์มั้งไหม อ่านี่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 
นี่ครับ
นี่อันนี้เราเราเราจะไม่ทำลายเขาเนาะเดี๋ยวเรารดน้ำต่อเพราะว่าเราก็ใช้อยู่เห็นหญ้าอย่าไปซีเรียส
ซีกับหญ้า ใช่
ทำเกษตรอินทรีย์ต้องมีหญ้าอยู่แล้วนี่ขนาดพี่มานั่งเก็บหญ้าเขาสองรอบนะพีท
ใช่ครับ
เออถามว่าหนักหนาสากันไหมไม่หรอกน้องพีทขึ้นด้วยกันหญ้าก็ส่วนหญ้าผักก็ส่วนผัก บางคนก็มาเย้ยเราเนาะพีทโอ้ยหญ้ารกจังเลยทำแบบแปลงไม่สวยเลยหญ้ารกมากเลยแบบถ้าเขานะเขาจะใช้ยาฉีดกันเนาะพีทเนาะ
ใช่ครับ
ใช้ยาฉีดกันแล้วก็แปลงเขาจะสวยมีแต่ผักนะไม่มีหญ้าเนาะของเรานี่แบบโหยหญ้ารกมากเลยดูสิ <laughs> อะไรเงี้ยนี่นี่ผมแผ่นไปเห็นหญ้าเยอะหน่อยยิ่งแปลงสลัดยิ่งมีหญ้าเหมือนกัน เราก็อย่าไปซีเรียสนะคะเพราะว่า เราไม่ได้ตัดหญ้าขายอ่ะพีท <laughs> เราก็เอาแต่ผักขายเขาอะ <laughs> ใช่ไหมล่ะแต่ถามว่าบางคนก็ถามว่าแล้วเขาไม่ดูด เขาไม่ดูดสารอาหารเหรอถ้าเราไม่เอาออกเราก็ช่วยเขาออกบ้างเนาะ
ใช่
แต่ถ้ามีหลงเหลือบ้างแต่ถ้าสมมติว่าผักเราโตแล้วอย่างเงี้ยเขาคุมหญ้ากลายเป็นหญ้าซะอีกที่แพ้ผักเนาะพีท
ใช่
ดูสิเนี่ยเอ้า น้อยมากนะที่จะมีหญ้าโผล่ขึ้นมาก็โดนผักหุ้มผักคลุมหมดเลยอะเพื่อนๆนี่พีทตัดใหญ่เลย <laughs> วันนี้นะก็จะคุยเรื่องเนี้ยเรื่องตัวหนอนเพราะมีหลายท่านถามมาว่าคะน้าเป็นหนอนทำไง เริ่มตั้งแต่การเตรียมดินเนาะพีทแล้วก็ผักพวกนี้พีทก็ใช้เมล็ดพันธุ์แบบเป็นซองแบบสิบบาทเองเนาะพีท
ใช่ สิบบาทครับ
สิบบาทเองเพื่อนๆสสอง
หวานได้ สามรอบสี่รอบอะครับ
<laughs> ได้หลายพันต้นแล้วแหละ ใช้ใช้ใช้แบบเป็นเป็นซองอะ่ะ แล้วทีนี้ แต่ทีนี้คือเรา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 จะหว่านลงในกระบะเองอะไรเองอย่างเงี้ย เราก็จะดูแลตั้งแต่ในกระบะ เพราะฉะนั้นน่ะ ดินเราดูแลดีแล้วล่ะ เราก็ดูแลต้นอ่อนให้ดีด้วยนะครับ ก็เอ๊ะผมไม่มั่นใจว่าวิธีการดูแลต้นอ่อนเคย ต้นอ่อนในในถาดเพาะอ่ะเคยได้ทำหรือยังนะฮะ แต่ถ้ายังไม่ทันได้ทำอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นคลิปต่อๆไปนะฮะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องนี้แหละ คุยเรื่องหนอนคะน้า หนอนตัวน้อยอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เมื่อวานนะ ก็แอบตัดให้ลูกเจ้าไปให้ให้ลูกค้าไปหนึ่งเจ้า เขาบอกว่าเขาเขาเอาไปกิโลหนึ่งเมื่อวานเขาบอก เขาก็รีวิวกลับมา หนูเจอหนอนตัวหนึ่งก็เขาไม่ได้กรีดนะ เขาไม่ได้วายนะพีท เขาเจอหนอนเขาไม่ได้กรีดไม่ได้วายนะ แต่เขาบอกว่า <laughs> เขาดีใจ เขาบอกเขามีความรู้สึกว่าพี่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงจริงๆ เขาแบบเฮ้ย หนอนน่ะ ที่จริงตัวหนอนน่ะ มันเป็นสัญลักษณ์แห่งการขายได้ ถูกไหมพีท ถ้าเราคะน้าเราสวยเกินจนไม่มีแมลงเลย หรือไม่มีหนอน เออไม่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ <laughs> ถ้าเราทำได้ถึงขั้นว่าไม่มีแมลงกัดหรือว่าไม่มีหนอนกัดนี้มันก็จะดีมากเลยนะพีทเนาะ แต่ทีนี้เวลาลูกค้าบางคนเขาก็วิตกจริตอ่ะ คือเขาเขาเขาเห็นแต่คะน้าที่มันสวยๆเขาใช้สารเคมีจนชินไงพีท ทีนี้พอเขาเห็นแบบคนที่เขาดูแลสุขภาพเนาะเขาต้องการแบบอินทรีย์จริงๆอ่ะเขาเห็นตัวหนอนบ้าง เขากลับชื่นใจเขากลับดีใจเขาบอกผักเนี้ยมีมีรอยแมลงกิน ผักเนี้ยมีรอยหนอนกินเขาว่าอย่างนี้นะ เขาบอกอ้าวแล้วทำไมอ่ะทำไมมีหนอนกินอะไรมีแต่คนเขาอยากจะเลือกไอ้ผักสวยๆบอกอาจจะใช่สำหรับบางคน แต่สำหรับเขาเขาบอกว่าถ้าหนอนกินได้เราก็กินได้หืมนะพีท
ใช่ครับ
มานะ ก็เลยแบบ อืมนะอย่าอย่าคือก็ก็กังวลได้นะฮะ กังวลได้ถ้าเขาไม่ทำลายจนถึงขั้นว่าเสียหายหมดเลย จนไม่มีใบให้ลูกค้าเลย เราก็หยวนหยวนกันนะแบ่งๆกัน <laughs> มนุษย์บ้างหนอนบ้าง <laughs> วันนี้นะครับสองหนุ่มอินทรีเนาะในตุ้มกับหนุ่มพีทนะครับ ก็มาคุยกันเรื่องหนอนคะน้านี้แหละน้องพีทก็ทำหน้าที่ของน้องพีทไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันหน้านะ เอาฝั่งนี้อะเดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยหน่อยรกๆอย่างเงี้ยก็คือแปลงเก่าของผักสลัดนะครับ แล้วก็คือมันรื้อแล้วล่ะเนี่ยฝั่งอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรารื้อแปลงใหม่นะฮะ แล้วก็ทางกันโน้นนะครับ มีหอมนะครับ ต้นหอมนี้ใช้กับชุดเมี่ยงกระเพราตอนนี้กำลังลงหัวแล้วล่ะ แล้วก็เห็นไกลลิบๆโน้นนะครับ เป็น Red Coral นะครับปะการังแดงแห่งพื้นดินนะครับ ถัดไปก็จะเป็น Green Cos นะครับ มรกตของท้องทุ่ง <laughs> ท้องนาดีกว่าเนาะถัดไปก็จะเป็นตัว Red ปัตตเวียนะครับ สีแดงถัดไปอีกนู้นก็จะเป็น Baby Cos เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะ มาให้หายคิดถึงคะน้าก่อน คลิปที่แล้วแบบโอ้โหลงคลิปคะน้าไปเขาบอกว่าได้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลคะน้าแบบว่าสิ่งแวดล้อมเนาะวันคลิปนั้นผมน่าจะคุยเรื่อง ดินแสงแดด แต่วันนี้มาคุยกันเรื่องว่าจะทำยังไงกับไอ้หนอนตัวน้อยเนี่ยชิเมโจไดเนี่ยชิเมโจไดเนี่ยทำยังไง มันไม่น่ารักเหมือนในโฆษณานะชิเมโจไดเนี่ยแต่พอแบบเออมาเห็นในคะน้าแล้วแบบ เราก็อ้าวพีทครบแล้วเหรอ
ยังเต็ม
อ๋อ <laughs> นี่เพื่อนเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวน้องพีทจะไปแพ็คสินค้า เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะลาเพื่อนๆตรงนี้นะน้องพีทนะน้องพีทก็เดินไปละเพื่อนๆเอาเป็นว่าวันนี้นะครับขาดตกบกพร่องประการใดขออภัยกันอีกรอบๆหนึ่งนะครับ ขออภัยกันเรื่อยๆแหละเพราะว่ากลัวจะผิดพลาดหลายๆอย่างเนาะมันไม่สมบูรณ์หรอกเพราะว่าทำคลิปโดยไม่เขียนสคริปต์นะครับ แล้วก็เอ่อคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันของแค่น้อยฟาร์มอ่าเดินชมกันสักหน่อยก่อนล่ำลาแปลงนี้มาใหม่มีเรนิจิโอผักสลัดอีกแล้ว <laughs> Red Rabbit นะครับแล้วก็มีน่าจะมีเอ่อ green cos นะครับแล้วก็ butterhead นะสามสี่แปลงนี้เดี๋ยวลงเรื่อยๆนะครับตำบลท่าพลอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ตั้งของของแค่น้อยฟาร์มของเรานะครับฝั่งนี้ยังปลูกมาไม่ถึงเลยนะครับเพราะช่วงนี้ไปยุ่งกับปลาเผากัน <laughs> ปลาเผาออเดอร์แรงมากนะครับเพราะใช้กับผักอินทรีย์เอ่อ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง แปด ห้า หก นะครับ โทรมาได้ปรึกษาได้นั่นโน่นนี่ได้สอบถามได้นะครับมีโอกาสแวะมาเยี่ยมเยียนจังหวัดเพชรบูรณ์แวะเที่ยวที่สวนเราได้นะครับก็นี่แหละมาดูผักไม่มีอะไรให้ดู <laughs> หรือว่าโทรมาสั่งปลาเผาเดี๋ยวจะไปจังหวัดเพชรบูรณ์ใส่กล่องให้หน่อยค่ะเป็นชุดเมี่ยงนะครับชุดเมี่ยงปลาเผาก็สั่งได้นะอันนี้ขออนุญาตขายของ <laughs> ขออนุญาตขายของเอ่อช่วงนี้ฤดูร้อนนะครับดูแลสุขภาพผมเจ็บปากมากนี่ขนาดบอกว่าเจ็บปากพูดไม่ได้แล้วก็พูดไปขนาดนี้ละ <laughs> แล้วก็เอ่ออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับฤดูร้อนแล้วทีนี้อยู่ๆมันมีลมหนาวแทรกเข้ามาเพื่อนเห็นไหมวืดวืดวืดอย่างเงี้ยเออเนี่ยเสียงลมทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ผมก็จะขออนุญาตลาเพื่อนๆแล้วก็ลาแทนน้องพีทที่อยู่ข้างในโนนด้วยนะครับสวัสดีครับ